สายเรียบร้อย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เกิดการก่อสร้างแล้วครับพี่น้อง
ทีเดียว
ใช้บริการช่างต้อยคือเก่า
นั่งตั้งวัดตรงนี้
นี่รถก็คนอย่างใส่กันแต่
ที่บอกผมจะใส่ในบ้านหลายดิ
เฮ็ดอันนี้
ผมไปทางบ้าน
อิหยังก็
บอกหลายเกี่ยวดิผมไปทางอบต
หมองไก่ หมองไก่อยู่ไก่เศร้า ขอไก่เงินล้านหมองผสมพันธุ์ไก่บูวิ ขอไก่เงินล้านไปนะ หมองผสมไก่ครับ
แน่นอน
นี่ครับ
แต่ว่าร้านอันนี้เรามีแตะคนบ้านผู้
กำลัง เทคานเป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งเสาเรียบร้อยครับ ช่างต้อยโมดิฟาย เพิ่นมาส่งของ บ่ทันได้ไปไสแล้วครับยากคัก
บ้านก่อน นี่กันครับ ต่อไกลแล้วไหม
บ้านสั่งของ
ผมรออีกทีอยู่ตรงขามนี่นะ
หมด เกือบหมื่น สั่งเพิ่ม ตอกๆแตกๆได้โทรสั่งอีก เพิ่นมาส่งกับบ้านทับ
ไปครับครับ
ไป ล้อทราย เหล็กครับ สิหมดหลายนำเหล็กนี่ล่ะ หลังคาบ่ทันได้สั่งอาจจะเป็นเอาสันไทยล่ะ ล้อทรายผสมปูน เป็นเลือกเครือเคียกอยู่ทางพุ่นไม้พ่อเลาหมางเรือนลงครับ ขี้เหล็กตัวนี้เอาออกต้นหนึ่งเหลือไว้รอบๆ เหลือไว้ทางข้างครับเรียงๆไว้มันเป็นฮ่ม ต่อไปสามเสาสิต่อจากนี่ เทิบรถนี่แหละครับ เทิบลงรถ ต่อ ยาวไปทางหลัง ช่างต้อยมาหมั่ง หม้องนี้แปลนให้เบิดเลย งาขี้เหล็ก เอามันอยู่พุ่นละจังสิสุมให้มันแห้งกันครับ งาเก่าๆแห้งแล้วผมก็สุมไปเนี่ยแหละสุมไปเรื่อยๆครับ งาหน่อยๆมัน บัดนี้ตัดลงมาก็สิให้มันแห้งพุ่นตัวจังสิได้ ทำความสะอาดเมียนสุมใหม่ อันนี้ที่งานสร้างเลย ของพ่อนี่ใหม่จะไปเฮ็ดจั่งใด ใหม่เรือนหลังเก่าพอเราหมาง รถเป็นชั้นเดียว โมเดิร์น ห้องหมกม่วงพอดี น้ำดอกไม้ นั่นก็คือว่าสิมางมุมใหม่ละ แล้วจะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆกันครับ รอทราย มาแล้วครับทรายมาจากมูล ทรายจากแม่น้ำมูล โบแมนนะ แม่นรถที่เวทปะ แม่นอยู่ แม่นบ่ที่ต่อยแม่นอยู่พี่ศรี ฮะ คันนี้ เออ เออ เดี๋ยวรถออกก่อนพี่น้อง ฮะ เสียลงกล้องมาได้นี่
เอาลูกยังไงก่อน
อ๋อ
มาลุยออกแล้ว อุ้ยขนออกไป
เออ ตัวเด็กชิรุดเลย
พอกันนะลงไปแล้วก็จอด เอาไปลงทางหุ่นมันเหรอ หุ่น ตัวนี้จะได้ขนเขาเลยขน พ่อพ่อพ่อตู้จะได้ขนเขาหุ่น
ถอยไปหนีวิทย์บ่ บ่วิทย์หรอก
เอาไปดำมันต้องดิ้นนะเขาก็มีเยอะเลย ต้องช่วย
มันบ่มีดอกมันบ่มีดอก
ต้องช่วยเลย
โอ้มา
เอาไปดำมันต้องต้องดิ้นผมได้มันขนเขาเบิดละตัวนี้หลายเลย
คันเขานี้มันก็ได้กล้วยออกอีกแม่น
เครื่องรถนะ นี่เครื่องรถ
ติดสายไฟ ผู้ได้มากันแต่ล้างรอรถล้างรอรถ <laughs> กลายเป็นน้ำหงเนี่ยเอาหมดเลย
มันทำคือตามมาทางหลัง
มันรถแล่นหลายดิเขาก็แล่นมาล้างรอรถเนาะ กันฝนมาแล้วก็ได้คือจังได จักเหรอ แปดละ โอ้ยค่าใหม่พออีก สร้างจะได้หมากใหม่ทิมประตูทิมตัวเด็ด เออ
มาเลยมามาเดี๋ยวตั้งข้างยางเขา บอดนี่ละมันทับให้
เอามันทับไปโหลด <laughs> บ่ออกเถื่อน
พอไม่พอเพิ่นบาดพอใส่งานเนาะ พอดีละ เขาต้องดิ้นขึ้นซ้ายเขาไป
เขาค้นรถเจ้าบาทนี่ที่ตัว
ข้ามกว่าบาท โอ้ยไปบาทเลยเลย
ใช่ อืม ใช่มันมัน ฝากไปวางคุณนะ
ไม่มีอะไรเลย
อ่ะครับพี่น้อง ขออนุญาตจบคลิปก่อนแปดนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวจังมาเบิ่งความคืบหน้าช่างต้อยเราสิจัดการ
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวค่อยมาดูความคืบหน้าครับ
ให้เลี้ยงร้าน
อุปกรณ์มา
อาชีพดีเนาะ
พอได้เฮ็ดแล้ว
นี่ว่าเขาใครอีกแล้วก็มาให้เลี้ยงอีกแล้ว
เดี๋ยวสิเทคานแล้วก็ขึ้นเสาโอเคขอบคุณทุกท่านครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ
จะไปนอนเมียนะคุณ